ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้ถ่ายทอดสดเลยนะ เพราะว่า โอ้โฮ มาถึงเมืองนี้ สวยจริงๆ <chuckles> สวยจริงๆ กล้องสั่นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมใช้กล้อง อ่า มือถือธรรมดา แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยหนาว มือสั่น <laughs> มือสั่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ นี่คือเมือง Bibury นะครับ Bibury B I B U R Y นะ เป็นเมืองชนบทในอังกฤษนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นเมืองที่สวยตามธรรมชาตินะ เขาเรียกว่าเป็นเมืองที่ อ่า สวยมากตามธรรมชาติอะ เฮ้ย เขาใช้คำย่อว่าอะไรไม่รู้นะ อ่ะ เพื่อนๆดูบรรยากาศที่เมืองอังกฤษ อันนี้ตอนนี้ผมถ่ายทอดสดมือสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าหนาวมาก หนาวมาก ดูนี่ ตอนนี้ถ่ายทอดสดเลย สงบมากๆครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับทุกท่านครับ นี่คือเมืองชื่อเมือง Bibury นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตึกอาคารที่เป็นหินเนี่ย เป็นหิน บ้านเป็นหิน นะ อ่า เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ชนบทที่สวยมากที่สุดเมืองหนึ่งของอังกฤษนะ อ่า ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Bridget Jones' Diary เนี่ยนะครับ Renee เนี่ยมาถ่ายที่นี่นะ มาถ่ายที่เมืองนี้นะครับ เป็นเมืองที่มีแม่น้ำ อ่า คลองเล็กๆ อันนี้ อันนี้คือคลองที่ชื่อว่าโคลนไหลอยู่ในเมืองนะครับ สวยจริงๆ เมืองนี้ต้องขอถอดหน้ากาก เพราะว่าอยู่ไกลกันมาก แต่ละคนไม่มี <chuckles> ไม่มีใครมาเที่ยว เมืองนี้ไม่มีคนมาเที่ยวนะครับ ไป นำไปได้เลยครับ ถ่ายรูปกันเสร็จหรือยัง <laughs> เดี๋ยวขายถ่ายด้วย ถ่ายด้วยคนหนึ่งอ่ะ
หนึ่งพอก็ถ่ายเราต้องหันด้านนี้สิหนึ่งสองสามมาเอามือเอา
ครับ อ่ะ อันนี้อันนี้บล็อก
ไว้
อันนี้บล็อกอยู่ <chuckles> อันนี้ไลฟ์อยู่ อันนี้ไลฟ์ อ่ะอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ ขอถ่ายด้วย อ่ะ
หนึ่งสอง
โอ้ good
ทำไมเป็นหนึ่งสองทำไมเนี่ยงง
<laughs> โอเค ไป อ่ะ แม่มา
แนะนำเพื่อนใหม่ไหม
นี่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 
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณหญิงครับ
อันยองเซโย
ออกตัว <laughs>
พ่อมันเหมือนหมีแพนด้าเลย
อ้าว จริงเหรอ อันนี้ อันนี้ไลฟ์นะครับ
นิ้วนิ้วนี้นิ้วนี้ยังไม่
<laughs> อ่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ มามามา
โอเคไป ไป เดินเที่ยว เดินเที่ยว เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวไปด้วยกัน ให้เขาถ่ายรูปให้เสร็จก่อน น้องสาว ใช่ คนนี้เป็นน้องสาว
พี่สาวปะ
<laughs> คุณออย บ้าน บ้านนี้ก็เนี่ย คือเนี่ยเหรอที่บอกว่า
บ้านพวกนี้ค่ะ ทั้งหมดอย่างนี้เลยค่ะ
อา ๆ ๆ
เขาจะเรียกว่า Arlington Row
นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้นำของเรา <chuckles> กำลังไลฟ์
Arlington Row นี่คือจริง ๆ แล้วในสมัยก่อนอะค่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดที่เป็นสมัยยุคตั้งแต่ปี พันสามร้อยแปดสิบ จริง ๆ อะ พวกนี้ก็จะเอาไว้เก็บขนสัตว์
อา
อาชีพของคนที่นี่คือเลี้ยงแกะ ทำปศุสัตว์เป็นหลัก แล้วก็พอตัดขนแกะได้ก็จะเอามาเก็บไว้ที่นี่ก่อนนะคะ แต่ว่าคนมารู้จักที่นี่เนี่ย เอาจริง ๆ คือต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันในศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วล่ะ เพราะว่ามันเริ่มเอาไปเป็นฉากถ่ายหนัง ถ่ายภาพยนตร์นะคะ
อืม
คนที่จะรู้จักดีคือต้องวัยสัก สี่สิบ อัปขึ้นมาหน่อย <chuckles>
<laughs>
Bridget Bridget Jones' Diary นะคะ
Bridget Jones
เป็นไดอารี่ของนางสาว Bridget ซึ่งเป็นผู้หญิงชาวอังกฤษ แล้วก็ถูกแบบพ่อแม่ถามอยู่ตลอดเวลาเมื่อไหร่จะแต่งงานสักที เมื่อไหร่เธอจะแต่งงาน อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีบ้านอยู่ในชนบท เขาก็จะมาฉากที่เนี่ยค่ะ ใน Arlington Row เนี่ยค่ะ ถ่ายทำ
That's where they park then, isn't it?
โอเค เดี๋ยวค่อยอัดเป็นคลิปสั้น ๆ ไปให้ดู เพราะว่าอันนี้เราแค่เราแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอดูหน่อยเขาล็อกเขาล็อกต้องไปทาง
เห็นว่ามันสวยมากจริง ๆก็เลย
ไปทางนี้อีกหน่อยหนึ่งสิ
นี้มันละค่ะ
อ้อ อา ถ่ายหน้าอีกหน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปสั้น ๆ ไว้ให้ดู ไม่ได้ไลฟ์หลายวัน <laughs> เดี๋ยวเพื่อน ๆ คิดถึง อันนี้คือบ้านคนจริง ๆ นะ เนี่ยๆๆๆนี่ประตูลองไป
ตรงนี้ยังอยู่
knock knock เขาไหม?
เอาไหม
อย่าเลย <laughs>
พอเขาเปิดแล้วก็วิ่ง
โอ้โฮ สวยมากอะ เดี๋ยวผมต้องเดินถอยหลังอะ เนี่ยต้องเดินถอยหลังอะ <chuckles> สวย โอ้โฮ หมู่บ้านนี้สวยจริง ๆ
ร้านถ่ายสาม
มา เรามาเดินกัน สาม คนสิ โอ้โฮ
ค่ะเขาไลฟ์อยู่ อ๋อ ยังไม่เสร็จ
<chuckles> ป้าจี๊ดมาบอกว่าสวยมาก ป้าจี๊ด <chuckles> กล้องจะสั่น ๆ หน่อยนะ เพราะว่ากล้องนี้ไม่ได้ติดอะไรเลย แล้วก็มือตอนนี้หนาวมาก โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายเป็นคลิปสั้น ๆ ไว้ให้เพื่อน ๆ ดูอีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย สวัสดีครับ